ค่ะหมอทิพย์ปราณิชานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่นะติดตามรับชมรับฟังอยู่นะคะ การเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะห่างหายไปนานแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ก็ เนาะ <laughs> เนื่องจากแม่หมอเป็นคนที่ชอบศึกษาในหลายๆอย่างแล้วก็ ยังไม่เก่งเลยสักอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะหนึ่งศึกษาระบบพลังงานดวงดาวต่างๆก็พอได้อยู่นะคะอัดคลิปไปหลายคลิปแล้วแล้วก็ ศึกษาเรื่องระบบของ เอ่อการหาพลังงานตัวเลขนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบการเสี่ยงโชคเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปการให้พลังงานสองตัวนะคะชุดสามตัวอัดคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวอัดคลิปในเรื่องของพลังงานสองตัวนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้เดี๋ยวอัดคลิปต่อเนื่องให้นะคะเพื่อนเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการ อัดเกี่ยวกับพลังงานของหน้าไพ่นะคะ เนาะหัวข้อคลิป นะคะ ใครนะที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณ นะสดใสซาบซ่าหรือหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ยังโสดอยู่หรือ นะแม่หมอคะโสดเป็นครั้งคราวได้ไหมเนาะสามารถเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะคะก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสองเด็กนะคะเพื่อนเนาะ เนาะเด็กที่หนึ่งแล้วก็เด็กที่สองนะคะเพื่อนเด็กที่หนึ่งนะคะเอ่อ Golden Tarot นะเด็กที่สองก็จะเป็นไพ่ของ เอ่อเขาเรียกพลังงานของไพ่ตัวนี้นะคะเนาะเอ่อ พลังงานตัวที่มันให้พลังงานที่มันรู้สึกว่า มีอาวุธครบมือ The Magician ผู้นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมรับฟังนะคะเลือกจากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย ได้สองพลังงานนี้นะคะเพื่อนเนาะพลังงานที่หนึ่งนะคะ Golden Tarot พลังงานที่สอง Rider Tarot นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูเร็วๆนี้ เลือกพลังงานหน้าไพ่ได้เลยค่ะ สำหรับ Golden Tarot นะคะเพื่อนนะหน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะคะกล่องเขาประมาณนี้เนาะ สำหรับหัวข้อคลิปนี้นะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะดูซิว่าใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูเร็วๆนี้นะคะขออนุญาตนะคะในการเปิดพลังงานหน้าไพ่เนาะขอองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ของใบแรก เนาะ นะ ต้องบอกว่าไพ่ของสิบเหรียญนะคนคนนี้เป็นคนที่มีความพร้อมสรรพนะคะเพื่อนเนาะอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีทางการงานการเงินนะคะหรือเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะเป็นคนที่มีครอบครัวที่ ครบนะคะพ่อแม่ลูกแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เลิกลาหรือหย่าร้างกันแล้วก็ มาถูกเขาเรียกว่าถูกชะตาต้องใจกับคุณก็ได้มาสานสัมพันธ์นะคะไพ่ของสิบเหรียญนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็ใบนี้ The Tower นะคะแน่นอนที่สุดนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เ เคยผ่านการเลิกลาหย่าร้างนะคะนะเ เคยมีความทุกข์ความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ได้มาเจอเจอกับคุณนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สองถ้วย Two of Cup นะคะสองถ้วยนะคะต้องบอกว่าการที่คุณกับเขาเจอกันครั้งแรกเนี่ยจะเหมือนคนที่ถูกตาต้องใจเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นใครที่ยังไม่เคยรู้จักกันเลยคุณมีโอกาสเดินทางนะคะอาจจะไปงานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะหรือไปท่องเที่ยวแล้วเจอเจอกันนะแต่การที่คุณเจอเจอเขาเนี่ยหนึ่งต้องบอกว่า เจอปุ๊บมันเหมือนคนที่ spark ปั๊บเลยเพื่อนๆเพราะว่าอะไรบางครั้งอาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักแต่เหมือนคนที่เคยรู้จักนะคะรู้สึกคนคนนี้ฉันคุ้นหน้าจังนะคะเขาเรียกว่า เจอปุ๊บนะคะ spark ปั๊บถูกตาต้องใจนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะที่จะเข้ามาในความรักและทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูเร็วๆนี้นะคะเพื่อนนะก็ดูก็ดูใบต่อไปนะคะใบนี้ นะราชาผู้ถือไม้เท้าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะเพื่อนเนาะแลเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เจอกันครั้งแรกเนาะอาจจะเป็นคนเข้าถึงยากด้วยนะคะดูสุขุมดูรอบคอบนะคะคนคนนี้เนาะเป็นคนมาดนิ่งๆนะคะอาจจะยิ้มยิ้มแต่ว่าพูดน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ ดูใบสุดท้ายหน่อยนะคะเพื่อนเนาะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะขอดูใบสุดท้าย คนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพู อืม ให้แม่หมอดูก่อนเนาะ เอ่อ Empress นะคะเพื่อนเนาะทีนี้ต้องบอกว่าถ้า Empress เนี่ยนะ คนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูอีกครั้ง เออเขาอาจจะมีแม่ที่ต้องดูแลหรือถ้าเขามีพันธะใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะเนาะถ้ายิ่งเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน เอ่อมีคำว่าพ่อแม่ลูกนะคะเป็นคนที่ เอ่อเคยหย่าร้างหรือเลิกลานะคะเป็นคนที่เคยมีความทุกข์ความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะแล้วก็ได้มาเจอเจอสานสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ มันเหมือนคนที่อยากจะสร้างครอบครัวให้มั่นคงนะคะเพราะว่าไพ่สองถ้วยเจอปุ๊บ spark ปั๊บรักกันอย่างรวดเร็วนะคบอย่างไม่นานแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอพลังงานหน้าไพ่เพิ่มเติมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่หนึ่งนะจากไพ่ความรักนะคะเพื่อนเนาะ เป็นไพ่ของ Romance Angel นะคะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นกล่องนี้นะคะขอพลังงานหนึ่งใบเท่านั้น ความรักครั้งนี้เขาคิดกับคุณอย่างไรนะคะและเป็น ความรักแบบไหนนะคะอันนี้ไพ่ความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับความรักครั้งนี้ ว้าว Playfulness เพื่อนๆขอหนึ่งใบเท่านั้นสำหรับนี้นะคะต้องบอกว่าความรักครั้งนี้ คุณจะเจอความรักที่เรียกว่าสิบสี่อีกครั้งแน่นอนคนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสิบอ่าเป็นสีชมพูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งความรักสิบสี่อีกครั้งนะคะกลับมาเป็นหัวใจสีชมพูอีกครั้งดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้พบกับเด็กที่สองต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองในหัวข้อใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณสีชมพูนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะ The Rider Tarot นะแม่หมอมาอัดคลิปในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆเนาะก็จะมีเสียงธรรมชาติเสียงไก่ขัน วันนี้ตื่นตีสี่เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ มาทำคลิปการเปิดพลังงานหน้าไพ่ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปพลังงานตัวเลขต่อเนื่องเลยนะคะเนาะเอาเป็นพลังงานสองตัวต่อเนื่องนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่นะ ตรวจแล้วเออเลขหมอให้มันอาจจะหลายชุดก็จริงแต่มันไปตรงกับชุดที่เราชอบจะได้มีความมั่นใจนะคะเพื่อนๆเนาะ ใครที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพู ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะเนาะทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลนะคะเพื่อนๆเอ่อแล้วก็ทุกสายพลังงานนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เนาะ อืม ก็ขออนุญาตนะคะพลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนเนาะ ใบแรก นะ The Emperor นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูอาจจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคง นะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เพื่อนๆนะคะทหารตำรวจ คนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะหรือทำงานระบบราชการทั่วๆไปแต่ว่าเป็นคนที่มีอำนาจนะคะชอบใช้อำนาจชอบสั่งมองดูเหมือนดุดันแต่จริงๆเป็นคนใจดีนะคะคนเนี้ยเนาะเป็นหัวหน้างานเราก็ได้เป็นคนที่เราเคยรู้จักนะคะเป็นคนที่เนาะเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาแต่ว่าเขาจะมีความเมตตาในนั้นนะคนคนนี้นะคะมีสภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะขอดูใบต่อไปนะคะเพื่อนเนาะ ใบที่สอง นะ Knight of Cups คนคนนี้นะคะ เขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณในเร็วๆนี้เนาะ อัศวินถือถ้วยนะคะ มีความเก่งในทุกด้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วคือมุ่งมั่นที่จะทำ ถ้าเขาคิดตัดสินใจว่าจะคบกับเราเนี่ย อ่า อีกไม่นานนะคะ คนคนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารหรือได้พบกันตัวเป็นๆ ถ้าเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบต่อไปนะ คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณ หัวใจของคุณเป็นสีชมพู Ace of Swords นะคะเพื่อนๆแล้วก็ไพ่ของ หนึ่งดาบเนี่ย มันเหมือนการต่อสู้ต้องฟาดฟันกว่าจะได้มา เหนื่อยหนักหนาสาหัส พันเนี่ยจะสำเร็จ เพราะปลายของดาบก็คือมงกุฎ เส้นชัยรออยู่ข้างหน้า และคิดว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูนะ ถ้าเขาติดขัดเรื่องใดอยู่ รับรองว่าเขาจะต้องเคลียร์ตัวตน หรือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาให้จงได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูพลังงานต่อไปนะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะ สดใสซับค่าอีกครั้งหรือหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ ไพ่ของ สามเหรียญเพื่อนๆนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ การเดินทางนะคะ ติดต่อสื่อสารค้าขายระหว่างประเทศก็ได้นะคะ หรือทำงานต่างจังหวัด มันมีเรื่องของระยะทาง ปัญหาลองดิสแทนปัญหาการติดต่อสื่อสารปัญหาการเดินทางอยู่นะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนคนนี้นะคะเพื่อนเนาะ ก็ขอดูใบสุดท้ายนะคะเนาะ คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสดใสซาบซ่านะคะ ไพ่ของ เจ็ดเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่นะคะมีความขยันเพื่อนๆ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตร นะคะเนาะปลูกผัก <laughs> นะคะนะแม่หมอยกตัวอย่าง หรือมีเรื่องของที่ดินนะคะ เป็นคนเก่ง มีรายได้ระดับ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ คนคนนี้เนาะเป็นคนขยันนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะคะ ที่โดดเด่นน่ะ ดินก็ พฤษภกันมังกรธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้ที่โดดเด่นเนาะเอ่อขอดูซิว่า ไพ่พลังงานความรักนะคะ ไพ่จาก นะ อ่า The Romance The Romance Angel นะคะ เป็นไพ่ความรักนะคะเพื่อนเนาะ ขอพลังงานหน้าไพ่ขอหนึ่งใบเท่านั้น ความรักครั้งนี้ ถ้าหัวใจจะเป็นสีชมพูเขาจะประมาณไหน ว้าวเพื่อนๆ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ เขาจะเข้ามาประมาณว่านี้เลย ไพ่ของหญิงสาวและชายหนุ่ม Wedding Wedding ไพ่แต่งงานขึ้น ต้องบอกว่าคนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูคนคนนี้จริงจังจริงใจนะคะเพื่อนเนาะ และมีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน